สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในรอบเที่ยงพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้ะ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของหนูผีพเนจรต่อด้วยแนวทางของแอดนัน ต่อด้วยแนวทางของแอดธิดาเนาะจ้ะตบท้ายด้วยแนวทางเลขศาลเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของหนูผีพเนจรกันก่อนเลยจ้ะซึ่งเพิ่งก็ได้ให้ แนวทางสองตัวล่างเนาะจ้ะงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งให้มา สองตัวเม็ดเดียวพี่น้องก็คือหกเจ็ดจ้ะงวดนี้เด่นล่างไปที่หลักหกให้มาเม็ดเดียวพี่น้องก็คือหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อหกเจ็ดเจ็ดหกจ้ะแนวทางของหนูผีพเนจร ไปเบิ่งต่อกันในหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดนันเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเด่นหนึ่งจ้ะชุดสองโตวก็คือ แปดหนึ่ง สามหนึ่ง แปดสาม หนึ่งหนึ่งและหกห้าจ้ะชุดสามโตวให้ไปที่ สามแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง สี่แปดสามและ ศูนย์แปดหนึ่งจ้ะสามแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง สี่แปดสามและศูนย์แปดหนึ่งชุดสองโตแปดหนึ่ง สามหนึ่ง แปดสาม หนึ่งหนึ่งและ หกห้าจ้ะเด่นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยของแอดนันเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดธิดาเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นมาที่สามเจ็ดเก้าหกจ้ะฟันหายไปที่เก้ากับหกเด้อพี่น้องเด้อชุดสองตัวก็คือ สามศูนย์ สามห้า สามหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าแปดจ้ะโต๊ะอัดนักเน้นมาให้สองหางพี่น้องโต๊ะอัดนักก็คือเก้าห้ากับเก้าเจ็ดพี่น้องเด้อวงให้เน้นๆเนาะจ้ะอัดนักเก้าห้าและเก้าเจ็ดสามโตเม็ดเดียวให้ไปที่แปดเก้าห้าและห้าเก้าเจ็ดจ้ะ แปดเก้าห้าและห้าเก้าเจ็ด โตเบิ่นก็ให้ไปที่สามสาม เจ็ดเจ็ด เก้าเก้าและหกหกจ้ะ เบิ้ลสามสาม เจ็ดเจ็ด เก้าเก้าและหกหกขนมไทยแอดธิดาบารมีหน้าค่าจ้าแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้าเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อแนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของเลขศาลเจ้าเนาะจ้า รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นไขมาสองโตเม็ดเดียวเนาะจ้านั่นก็คือศูนย์แปดพี่น้องเด้อเลขศาลเจ้าศูนย์แปดแปดศูนย์จ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของหนูผีภายในจรแนวทางแอดนันแนวทางของแอดธิดาเนาะจ้ะเลขศาลเจ้าแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ถ่ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขุสุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะ ทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า